กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเผาข้าวหลามค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือขูดมะพร้าวนะคะ เราจะทำกะทิก่อนค่ะ
ตอนขูดของน้องเดือน ทางพุ้นก็ดังไฟไว้ถ่าแล้ว พุ้น แต่ว่าข้าวหลามเฮายังบ่ทันได้ตัดแล้ว ยังบ่ทันได้กรอกข้าวใส่เด้อ ถ่ากะทิก่อน ถ้าซื้อเขามันสิบ่แซ่บแม่นบ่
แม่นค่ะ มันก็สิบ่มันค่ะ ต้องทำเองนะคะ
ท่านั่งเพิ่น
เอาที่เราถนัดนะคะ ถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ
ถ้าถนัดนอนเด้
ทำได้ทำเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ให้จิยามมานอนขูดไปเนี่ย <laughs> ฮ้อนมากเลย ร้อนที่สุดในโลก ใส่เลยเนาะ น้ำจะได้กินบ่เนาะ คือเห็นย่างข้ามมาแล้วว่ะ ถนนใกล้ๆ หนึ่งก็นานฮอดเนาะ
บ่แม่นรถรีดไปแล้วบ่
<laughs> โอ้ ยังอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ โผล่มาพุ้นอยู่ แล้วเพิ่นขาสั่น เพิ่นย่างช้าหน่อยหนึ่ง ไปขนฟืนก็จนเมื่อย ย้อนตัดฟืนก็ได้ ตัดโดนใดมันก็ ขนาดเอาตัดดิบใส่เลยเนี่ย มือจนโพงหมด คั้นกะทิใส่ แต่เฮาบ่มักใส่หมากถั่วแหม เฮาใส่จั่งซี้แหละเนาะ ใส่เกลือ น้ำตาลแล้วก็แล้วเนาะ ไม่ชอบใส่หมากถั่วแหม
ใส่บักถั่ว ถั่วสับ
ไม่ชอบ
บ่แซ่บก็ใส่
ใส่หมากอึเด้
ถั่วแดง
โอ้ย บ่มักจักอย่าง ใส่แต่เผาธรรมชาติเนี่ย เผาธรรมชาติจริงๆ มันต้องใส่แต่เกลือแล้วก็แล้วเลย
โอ้ ทุกมื้อนี้มันมีส่วนผสมแล้วก็ใส่มันเถอะ
เด้
เออ ใส่มันเถอะ
เอาเฮ็ดอยู่ป่าก็ต้องอันนี้ตั๊ว เบิ่งสถานที่ พุ่นน่ะ อันนี้ก็ได้ กินคือตัวหนูซะเนาะบัดนี้ ฟืนก็สิดับแล้ว สิได้ไปเก็บใหม่แล้ว เปลืองฟืนขนาด
โอ้ย ไฟก็ได้ เขาก็ยังบ่ไหม้อยู่แหม
ก็ดัง ก็เธออาบน้ำ 3 ชั่วโมงพุ้นเว้ย อาบน้ำโดนโพด เอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไปใส่อันข้าวหลามก่อน
กะทินะคะ ใส่ลงไปเลย นี่คือน้ำใบเตยนะคะ สำหรับสีที่สวยงามนะคะ และความหอม ใส่ลงไปเลย
เตยหอมมากที่สุดในโลก เอาใส่มือเลยบ่
มือนี่แหละ
ใส่บ่
สำหรับการทำอาหารนะคะ ทุกคนไม่ให้มีดราม่าตามทีหลังนะคะ ว่า เออ ทำอาหารทำไมไม่ใส่ถุงมือนะคะ นี่คือเราล้างมือให้สะอาดแล้วนะคะ ถึงจะมาทำนะคะ
อันนี้คือธรรมชาติ
เอาที่สะดวกนะคะ
เฮ็ดกินเองเนาะ คันเฮ็ดขายก็แนวหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ เจ้าอัน เจ้ายามมาเอาฟืนใส่ละลายเลยบ่เนี่ย ของเราของ
แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือ
เกลือละลาย
เฮ็ดหน่อยเข้ม
ใส่ผงชูรสน้ำติ
ใส่แล้ว ใส่
ใส่แล้ว
น้ำตาลนะคะ หวานมากใส่มากนะคะ หวานน้อยใส่น้อยนะคะ
หน้าหวานอยู่แล้ว บ่ต้องใส่หลายว่าซั่น ผู้บ่าวว่า
<laughs>
เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดข้าวหลาม เฮ็ดเป็นหลายอย่าง
นี่คือบั้งข้าวหลามนะคะ กรอกลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กรอกลงไปเลย กรอกนะคะ กรอกลงไป อึ๊บ เพื่อความง่ายพี่น้อง อึ๊บ เออ
ข้าวไหม้อย่างดี
เอาขาคือขาดออกจากกันเลย
ใช่ จัก มันถ่าสร้างอยู่ หาเคาน์เตอร์ โอ้ย ข้าวหลามซุมข่อยไปซื้อเด้อ กินลงไปแซ่บมันคือหยังนี่เนาะ กินไปกินไปเขียนคากน้อยขดของหย่องอยู่ทางใต้พุ่น อีกบั้งหนึ่งขี้กระเดียนว่ามันเส้นบักพร้าว ขาวกากซากอยู่ดึงขึ้นมามันขี้กระเดียนโปเงียนะ ให้เขาใช้โปเงีย โอ้ ข้าวหลามข้าวใหม่ ใส่กะทิใบเตย ฝีมือการคั่นของน้องเดือน เขาก็เอาวางลงก็หอม มาทางพี่ก่อน บัดกินบัดนี้
มาเลยในป่าที่
โอ้ มาทำไม มากินทำไมบัดนี้
ตีนนะบัดนี้ กินตีน กินธรรมดาโรคไม่จำนะคะ
ขึ้นกินแม่นทั้งต้นยางกระโดดลงมาพุ่น
เดี๋ยวกินค่อยว่าอิ่มพี่น้อง
นี่เอิ้นว่าตำนี่ ตำตีนติ
ตำสเรน
ตำส้นตีน
ครับ
กินก็ต้องมานั่งกินอยู่ป่า มันแซ่บ
คือกินข้าวป่า กินข้าวบ้านมาโดนแล้ว
เตาข้าวหลามก็อยู่ข้างๆ มาเฝ้าเตาข้าวหลาม
เราวางแผนไว้ว่าให้เฝ้าข้าวหลามให้ เลยหาแนวมาให้กินอยู่นี่ โจกบ่มาบัดนี้
มันสิหมดว่าหั่น เอาไปจังซี่มันบ่หมด โอ้ ยังคือเก่า
ซั่นก็เอาไว้ร้านค้าโลด
เอานางอันนั้นลาวคือบ่มา
ลาวอาบน้ำ
เขาเปิดร้านขายแข่งอยู่อั่นเขตกุมภวาโลด
เนาะ
บ้านข้าวหลามบ่
แม่น อันข้าวหลามบ้านจีแจบ่
ซื้อเทื่อนึงถืกแต่ข้าวหลามเน่า
ข้อยไปกับเอาโศกเนาะ ผู้ขายข้าวหลามหุ่นดีดี ควักไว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  จอดรถ เอ๊ะ จอดนี่อ้าย ว่าซั่น โศก
จอดนำหุ่นแม่ค้า
เออ เบิ่งหุ่นเอานะ แต่ว่าบ่เห็นหน้าเด้ เขาเจ้าฮีหน้าหมดเด้
ว่ามัน
ผ้าห่อหน้าไว้อย่างดี
แดดเนาะ
พอแต่จอดปุ๊บ เอากระจกลงก็ เอาเท่าใดคะ ว่าซั่น สามบั้งร้อย สี่บั้งร้อย เอาใดคะ ว่าซั่น
ตารถก็บ่ทัน
<laughs> ขึ้นรถก็สิบ่ทัน <laughs> โอ้
เอาแต่หุ่นดี
หัวขวนกัน ร้องเพลงกันสิบ่ได้เหมือน <laughs> นั่น มึงอย่าเลี้ยงหุ่นบาดนี้เว้ย
ภาพลวงตา
แถวบ้านนี่ยังบ้านศรีสุขติ บ้านหยังเนี่ย
บ้านหนองศรีเจริญ บ้านศรีแก่
เออ ผาสุก นั่นละ โนนแรกนั่นละ หุ่นดีเด้ ควักไวๆ
เขาทาแท้จ้ะ
ลาบแต่มื้อพุ่นน่ะบ่ซื้ออีกจักเทื่อ คือกันหุ่นบ่ดีมันก็บ่จอดนะ อ้ายนี่ โอ้ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ มันกินได้ไง
โอ้ย ได้บรรยากาศแท้ๆ
ตำป่าแล้วมากินในป่า
ตำดงกับเข้าดง ตำเมืองกับเข้าเซ็นทรัล
เผาแล้ว โอ้ ไม่ใช่ สุกแล้ว อันนี้ก็แกะมา
เอาไปซุมหาเสียงชิมเนาะ
กินแล้ว แซ่บแซ่บ
ให้เขาประกาศออกไหม
หอมใบเตย
เฮ้ย เอาไปซุมเขาหาเสียงชิมดู เขาประกาศออกไหม
เอาแหละ ข้าวหลามมาหน่อย
มันไม่นัว
นี่ อ้ายข่อยปอกแล้ว เอา อ้ายแกะออกมาให้เพิ่นเบิ่งดู
เอาวางไว้ให้มันเย็นก่อน
เอาแกะ
เออ ให้มันเย็นก่อน ข่อยหัวแซ่บ เอา แบบจางเด้อ
<laughs> อ้าวของเอื้อยนี่เข้มแน่นอน เอาเกลือกำหนึ่งพุ่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว คันมันบ่เป็นแผ่นแสดงว่าเป็นคนปอกนะ ปอกแท้
กินของคาวแล้วก็มากินของหวานด้วยมัน
เนี่ย มันติดอยู่ หาออกเหรอ
มันต้องมันเย็นกว่า มันยังเป็นเกลือติดอันเขา
เดี๋ยวใส่ปลาไปก่อนสัน
เอาชิมซะ
อีหลี ถ้ามันเย็นแล้ว
เดี๋ยว มันติดน่ะ
นี่อ้ายตัดเสร็จแล้ว
ซ้ำมันยัง